วันนี้อองตองเขามีการแสดงนะคะอยู่ที่โรงเรียนสำหรับวันคริสต์มาสก่อนปีใหม่นะคะ ที่นี่เป็นโรงเรียนคริสต์นะคะ ก็เลยจัดงานวันคริสต์มาสเดี๋ยวถามดูแป๊บนึงนะคะ หาอองตองก่อน อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ฮัลโหล ยังอยู่กันไหมคะ ยังอยู่กันไหม เดี๋ยวแม่ยุจะเดินไปหาอองตองก่อนพี่เวฟสวัสดีค่ะ พอดีวันนี้อองตองมีการแสดงนะคะ เป็นตัวละครนำนะคะสำหรับชั้นม.3 แล้วก็ชั้นม.4 เดี๋ยวมาดูอองตองก่อนนะคะ ใส่ชุดนี้เหรอลูก
แม่ทำผมใหม่เหรอ
แม่ไปไลฟ์สดตองติงโชว์
อ่าแป๊บนึง
ทักก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้โห นี่แต่งตัวเป็นวัยรุ่นมากเลยค่ะ
อุ้ย
ใครแต่งหน้าให้คะ
ครูเข้ม
ครูแต่งหน้าให้เหรอ
แม่มันสั้นไปไหม
สั้น สั้นอยู่ อองตองไม่เคยใส่สั้นแบบนี้เลย
ไม่ตอนแรกยืมกระโปรงเพื่อนแล้วเพื่อนลืมเอามาเราก็เลยต้องหาซื้อ
เอาเหรอ แล้วใส่กางเกงขาพับข้างในหรือเปล่าลูก เคไม่โป๊ค่ะ อันนี้คือการแสดงของม.4 เหรอลูก แล้วม.3 ล่ะ แล้วชุดม .3 มาเป็นชุดฟู่ๆเหรอ
มสาม ยัง
เดี๋ยวแม่จะไลฟ์สดบนเวที
พี่เขามาหรือยังอ่ะ
พี่ไหนคะ
พี่อะเขาอะ
พี่อะไรนะ
พี่ทีมงานไง
พี่ทีมงาน น่าจะมาแล้วนะ
โอเค
น่าจะมาแล้ว เพราะว่าวันนี้แม่ให้พี่ๆเขามาถ่าย3กล้อง
โอเค
กล้องหนึ่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็อีกกล้องหนึ่งเก็บข้าง และอีกกล้องหนึ่งเก็บภาพนิ่ง
โอเค
ดูหน้าสิ สวยไหมคะ สวยกดใจให้หน่อยค่ะ 95 คนแล้วอองต
แม่ไปหาเพื่อนก่อนไปแล้วเขาเรียกเรา
องคุยหน่อย เดี๋ยวถ่าย
แม่ต้องไปแล้ว
เอาเหรอ เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ ขอถ่ายรูป ต่อค่ะ ต่อค่ะ สวยมากค่ะน้องตอง ขอบคุณแทนด้วยค่ะ ไลฟ์สดถึงกี่โมง อย่างนี้นะคะ แม่ยูเนี่ยมาถึงก่อนที่งานจะเริ่มนะคะ แม่ยูก็เลยคิดว่าจะไปหาของกินก่อน มาหาอองตองก่อนค่ะ ส่วนอิงติงเขาบอกว่าปีนี้เขาขอไม่แสดงนะคะ ขอเป็นคนดูหนูอยากอยู่บนเวทีหนูไม่อยากแสดง เพราะว่าเวลาหนูแสดงแล้วหนูไม่ได้เห็นเพื่อนๆเขาทำการแสดงกันค่ะ ก็เลยของดไป อ้าวเหลือ26 คนเองเหรอ คนน้อยอ่ะ คนน้อย ก็เดี๋ยวตอนที่พี่อองตองแสดงนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้จะไลฟ์สด2รอบนะคะ รอบ1 ทุ่ม ดูอองตองแสดงของเป็นการแสดงของชั้นม.4 นะคะ แล้วก็ช่วง3 ทุ่มก็จะเป็นการแสดงของชั้นม.3 ค่ะ มี2ช่วงนะคะ คนมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในงานค่ะ แม่ยูให้ดูเนี่ย ให้ดูบรรยากาศในงานนะคะ นี่ เวทีใหญ่เลย เป็นงานค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะรอชม ขาดชมพูไม่ได้นะคะ ถ้าขาดไปนี่ แม่ยุไงก็ต้องรอพี่เวฟรอชมพูนะคะ ต้องเจอกันนะทุ่มหนึ่งกับ3 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวแม่ยุจะพาไปดูว่าวันนี้มีของกินอะไรบ้าง เดี๋ยวแม่ยุจะพาไปดูนะคะ ว่ามีของกินอะไรบ้าง ของกินเยอะมาก แต่ว่าก่อนอื่น ต้องกินให้อิ่มท้องก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยขึ้นไปบนอัศจรรย์นะคะ เดี๋ยวให้ดู น้องๆอยากกินอะไร ของรางวัลกล่องสุ่มนะคะ ทีมงานส่งไปแล้วนะคะ วันนี้ คิดว่าน่าจะถึงภายใน2 วันนะคะ ใครได้รับรางวัลแล้ว รางวัลขาดนะคะ ไม่ครบ inbox มาในเพจตองติงโชว์นะคะ อย่าลืมนะ นี่แม่ยุให้ดูของกินค่ะ เตี๋ยวด้วย เคบับก็มี ขอโทษนะคะ มียำ โอ้โห ยำเยอะเลย ไส้กรอกหอยทอด ลูกชิ้นนี่ มาม่าถังทะเลแตก เก่งผัดไทย คนเยอะมากค่ะ บรรยากาศในงานค่ะ งานใหญ่เลยนะ ดูสิคะ งานใหญ่เลย เขามีหลายเวทีนะคะ ที่ไหนครับ อยู่ที่โรงเรียนค่ะ อันนี้มีข้าวมันไก่ด้วยค่ะ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ มีกระเพาะปลา มีเป็ดย่าง มีเป็ดย่างน่ากินจัง มีกะเพราด้วยอ่ะ อ๋อ มีบะหมี่เป็ดย่าง ขนมจีนก็มี มีเวทีค่ะ เวทีที่นี่มีหลายเวทีนะคะ แล้วก็มี กิจกรรม มีกิจกรรมด้วยนะคะ นี่ค่ะ คุยกันต่อค่ะ แล้ว39 คน เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเจอกันอีกทีค่ะ เวลานี้ขายอะไรน่ารักจัง น้องๆดูสิคะ โอ้ น่ารักอะขอดูของแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือหมวกเหรอคะ อันนี้เป็นพ็อปถ่ายรูปแน่ๆเลยอะ อ๋อ เป็น photo เขามีอะไรนะ มีสอยดาวเหรอคะ อ๋อ มีจับฉลาก มีสอยดาว มีเวทีต้นคริสต์มาส อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ก็ร้องด้วย ตอนนี้9 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่ยุมา ไลฟ์สดอีกทีแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวแม่ยุขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ อ๋อป้ายุถ่ายละครเรื่องแม่อุ้มบุญลงช่องยูฮู Channel ให้ดูหน่อย ได้ค่ะ แม่อุ้มบุญนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ยุไปคิดพล็อตเรื่องก่อนนะ แม่อุ้มบุญลงช่องยูฮูนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบายค่ะพี่เวบ๊ายบายชมพู่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ต้องมานะบ๊ายบายค่ะ
ในความสามารถในทุกทางนะครับของนักเรียนนะครับ